ภาษาลาวกับภาษาไทายสองภาษานี้มีความใกล้เคียงกันหลายแต่ยังไนก็าตามก็มีรายละเอียดทงา,างภาษาลังยางที่แตกต่างกันอยู่ดังเซนในเรื่องของคำพ้องเสียงคำพ้องเสียงคือคำที่ออกเสียงคือกันแต่สะกดต่างกันในภาษาลาวอักษรต่ำผ่านเสียงวรรณยุกต์เอกกับอักษรสูงผ่านเสียงวรรณยุกต์เอกจะพ้องเสียงกันส่วนอักษรสูงผ่านเสียงวรรณยุกต์โทนั้น ออกเสียงแตกต่างจากมูวคาคาขาคาคาขา,ขา,ขา,ขาในขณะที่ภาษาไทยอกักษรตำ่ำผันเสียงวรรณยุทธเอกจะพ้อมเสียงกันกันกบอกักษรสูงผันเสียงวรรณยุทธโทส่วนอักษรสูงผันเสียงวรรณยุทธเอกนั่นออกเสียงแตกต่างจากมูวค่าค่าขาค่าค่าขา,ขา,ขา,ขา ภาษาลาวตําเอกพ่อมสูงเอกภาษาไทายตําเอกพ่อมสูงโท